สวัสดีชาวราศีกันย์คนโสดนะคะ เป็นยังไงบ้างช่วงนี้นะคะ เรื่องราวคนโสดจะมีใครมาชอบมาจีบคุณหรือเปล่า หรือว่าท่านที่กำลังชอบใครนะคะ มาดูซิว่าในช่วงนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่แม่หมอลงคลิป จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนะคะ คุณและเขานั้นจะมีการได้กระชับความสัมพันธ์ในทิศทางที่ดีขึ้นหรือเปล่า เราจะชัดเจนในเรื่องของความรู้สึกมากยิ่งขึ้นบ้างไหมนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานการเงินนะคะ เป็นยังไงบ้างระยะนี้พอจะผ่านพ้นไปได้หรือเปล่านะคะ จะติดขัดอะไรตรงไหนไหมนะสำหรับชาวกันย์นะคะ จะเกิดตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคมถึงวันที่ 23 กันยายนนั่นเอง การแบ่งวันที่ของแม่หมอนะคะ ก็เป็นการแบ่งแบบภาษาตะวันตกนะ ซึ่งวันที่ไม่ตรงกับของไทยนะคะ แล้วก็การเปิดพลังงานไพ่จะเป็นพลังงานโดยรวม ซึ่งอาจจะตรงกับคุณบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะว่านี่ไม่ใช่ดวงของคุณคนเดียวเนาะ ก็ต้องชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเองนะคะ ส่วนท่านใดสนใจที่จะเปิดดวงชะตาของเราตรงๆเลยนะคะ ID LINE ของแม่หมออยู่ที่ใต้คลิปแล้วนั่นเองนะคะ ก็ทักทายกันเข้ามาได้เลย การดูดวงของแม่หมอนะคะ ก็จะเป็นการดูแบบวันเดือนปีเกิด แล้วก็ดูแบบไพ่ควบคู่กันเพื่อความละเอียดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ สามารถเข้ามาส่องถึงความคิดความรู้สึกของคนที่เรากำลังคุยอยู่ว่าเขาคิดอะไร เขาชอบเราจริงๆหรือเปล่าก็ได้ด้วยนะคะ หรือว่าในจังหวะที่เราเจอกับคนคุยอยู่เป็นจังหวะในดวงชะตาของเราเจอเนื้อคู่หรือเปล่า หรือว่าจะปรึกษาในเรื่องของหน้าที่การงานก็ดูได้ด้วยเช่นกันนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ภาพรวมไปก่อนนะคะ คนโสด เป็นยังไงช่วงนี้นะคะ ลักษณะเหมือนคนโสดของเรานั้นค่อนข้างที่จะ มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆนะคะ แล้วก็มีมาตรฐานมีกำแพงค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้คุณคิดว่า ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ คุณเอาอยู่ทุกสถานการณ์ คุณจะมีความเข้มแข็ง มากขึ้นเยอะ มีความสุขด้วยตัวเองจากภายในของเรา ไม่ว่าสถานการณ์ที่กำลังย่ำแย่อยู่นะคะ คือไม่ใช่ว่าไม่มีเรื่องในชีวิตของนะ เรื่องค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าความรับผิดชอบก็เยอะ งานก็เยอะนะคะ เหนื่อยช่วงนี้ ถึงแม้ว่าคุณจะท้อแท้แค่ไหน แต่คุณจะไม่บั่นทอนตัวเอง คุณจะต่อสู้ คุณจะฝ่าฟันกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ก้าวต่อไป จะไม่ยอมถอยหลัง จะไม่ยอมแพ้ นะคะ ลุยอย่างเดียวเลยนะ ตอนนี้เวลานี้นะคะ เรื่องงานนะ เดี๋ยวเอาเรื่องงานก่อนแล้วกันนะคะ งานที่ทำอยู่นะคะ ก็ประสบความสำเร็จดีนะคะ อะไรที่คุณหวัง อะไรที่คุณ กำลังมุ่งมั่นตั้งใจทำนะคะ อดทนหน่อย เดี๋ยวความสำเร็จก็จะเกิดขึ้น เพราะว่าไพ่หลักของคุณเป็นไพ่ The World ไพ่แห่งความสุข ความสำเร็จ ความสมปรารถนานะคะ อะไรที่คุณคิดคุณทำ แต่คุณต้องลงมือทำเท่านั้นนะ ถึงจะได้นะคะ จะนั่งรอคอยวาสนา อันนี้ก็คงจะไม่ได้สมหวังอย่างที่คุณต้องการนะคะ อย่ารอคอยวาสนานะคะ ลงมือทำได้แล้ว สำหรับชาวราศีกันย์ทุกท่านนะคะ แล้วก็ การที่คุณยอมเหนื่อยนะคะ ยอมที่จะให้ตัวเองได้เหมือนกับว่า ยังไงล่ะ ในบางครั้งคุณก็กลัวนะคะ แต่ขอแค่คุณลงมือทำ เดี๋ยวจะมีช่องทาง มีโอกาสให้คุณได้เป็นไปตามขั้นตามตอน แล้วก็ก้าวไปสู่ความสำเร็จนั่นเองนะคะ ช่วงนี้นะคะจะมีการเดินทางค่อนข้างที่ชัดเจนมากๆเลย แล้วก็การเดินทางในครั้งนี้จะนำพาให้คุณไปสู่ สิ่งที่ดี ความสำเร็จแล้วก็ จะมี ระหว่างทางนะ คุณจะเจอกัลยาณมิตรที่ดี ช่วยคุณแก้ไขสถานการณ์ ช่วยคุณแก้ปัญหาได้ นะคะ แล้วทีนี้หลายๆท่านเลยนะคะ ชาวราศีกันย์คุณจะ กลับมาโฟกัสที่ตัวเอง อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกดี อะไรที่ทำให้คุณมีความสุข คุณก็จะทำ มีความสุขจากภายใน เราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาความสุขของตัวเราเองไปฝากไว้ที่คนอื่นนะคะ เดี๋ยวคุณจะคิดได้ ว่าความสุขนั้นเราสร้างได้ เรามีเงิน เรามีงาน เรามีศักยภาพ แล้วเราก็มีสติปัญญาด้วยนะคะ จะมี ในบางท่านนะคะ คนโสดเนี่ยก็คือคนรักเก่าที่ยังคอยจับตามองคุณ ยังสนใจในตัวคุณอยู่ หรือคุณยังไม่ลืมเขาก็ได้นะคะ น่าจะได้เจอกันแบบบังเอิญไหมกับคนรักเก่า สิ่งเก่าๆ หรือว่าคนที่เราเคยคุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เคยเลิกกันไปแล้ว คุยแล้วก็หายไปก็จะกลับมานะ กลับมาแล้วยังไงนะคะ เหมือนเราจะต่อต้าน เหมือนเราจะไม่เอา เราจะมีกำแพงกับเขา คือเราไม่โอเคกับคนนี้มากๆเลย ใจนึงก็ เคยรักเขานั่นแหละ แต่อีกใจนึงเขาก็เหมือนว่าทำให้เราเจ็บมากเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาดูซิว่าคนรักเก่าของชาวราศีกันนะคะ เป็นยังไง มีราศีอะไรบ้างเนี่ย มีราศีกรกฎ ราศีพิจิกนะคะ ต่างชาติก็เด่นด้วยนะ เดี๋ยวจะส่องถึงคนรักเก่าชาวราศีกันเป็นยังไงบ้าง เขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะคะ ทำไมถึงยังแอบส่องคุณอยู่นะคะ ว้าว The High Priest ยังรู้สึกกับคุณอยู่นะ เขายังอยากจะเจอคุณอยู่นั่นเองนะคะ หรือไม่ก็จะได้เจอกันแบบบังเอิญก็มีด้วย จะได้ข่าวจากเขา ก็ได้นะคะ มีชาวราศีสิงห์ด้วยนะ ที่เข้ามาเกี่ยวพันกับชาวราศีกันนะคะ คนรักเก่าของคุณเนี่ย แต่ที่นี้นะคะ ด้วยอาการของคนรักเก่าของคุณเนี่ย เหมือนกับว่าเขามีความกลัว แล้วก็มีความ ก็ชอบนะ แต่จะไม่แสดงตัวค่ะ จะไม่ทำอะไรเลย ได้แต่มองคุณอยู่ห่างๆ ยังไม่ลืมคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะเล่นตัวมากๆเลยทีเดียวนะคะ กับคนรักเก่าเนี่ย หรือยังไง หรือคุณยังมีใจให้คนรักเก่าก็ได้ เพราะว่าไพ่อาจจะสลับกันนะ คุณอาจจะยังไม่ลืมคนรักเก่า ยังส่องยังอะไรเขาอยู่ แต่ทีเนี้ยนะคะ คนรักเก่าของคุณนั้นเขามีความอ่อนโยนในตัวเองนะ แล้วก็มีความเข้มแข็งในตัวเองด้วย คือการแสดงออกของเขา คุณจะรับรู้ว่าเขาดูนิ่งดูเฉย ดูเหมือนกับว่าเป็นคนที่มาดมั่น เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะคะ ดูหยิ่งๆอะไรทำนองนั้น แต่ในใจลึกๆของเขาไม่ใช่เลย เป็นคนที่เซนซิทีฟมากๆ จิตใจค่อนข้างที่จะอ่อนโยนนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่ายังไงล่ะ เซนซิทีฟมากๆนะคะ อ่อนไหวอะ เขาเรียกว่าอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแออะไรอย่างนั้นนะคะ ในใจนี่ระทมระทวย อยากจะเจออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คิดถึงหรือว่าอยากจะเห็นหน้าก็ได้ด้วย แต่การแสดงออกของเขานั้นค่อนข้างที่จะ ดู เข้มแข็งนะคะ ดูเฉยเมย ไม่มองคุณ ดูหยิ่งๆ อะไรอย่างเงี้ย ทิฐิสูงมากนะคะ มาดูซิว่ายังไงกับคนรักเก่า เพราะว่าคุณเคยทำร้ายจิตใจเขาไหมนะคะ เขาก็เลยเป็นแบบนี้ ยังคิดถึงคุณ ยังรักคุณ ยังมีใจให้ แต่ทีนี้นะคะ เขาก็อีกใจหนึ่งเขาก็มีความเสียใจกับคุณอยู่นะคะ เสียความรู้สึก อะไรที่เขายัง เขาเรียกว่าเป็นความเจ็บปวดที่อยู่ในใจของเขานะคะ คุณเคยทำร้ายเขาหรือเปล่า ชาวราศีกันย์ เขาก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ ยังรักอยู่แต่ก็กลัวความเจ็บปวด กลัวว่าคุณจะมาทำร้ายเขาซ้ำ หรือยังไง หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ หัวใจถูกทำร้าย ตอนนี้ทั้งคุณและเขาก็อยู่ในอาการที่จะต้องเยียวยาจิตใจตัวเองนะคะ อะไรที่มันมากไปก็จะพยายามปรับลงมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่จะให้เราอยู่รอด เราอยู่ให้ได้ แล้วก็ในบางครั้งนะคะ บางคู่นะ คือ เจอกันจะมีอาการหัวใจเต้นรัวค่ะ อาการที่เหมือนกับว่าประหม่าด้วยในบางท่านนะคะ แต่ก็ทำเป็นเฉย ทำนิ่งไว้นิ่งไว้อะไรอย่างนั้น <laughs> นะ ข่มใจเอาไว้ อย่าตื่นเต้น อย่าประมาท เป็นชาวราศีกันย์ไหม ที่อาการประมาณนี้นะคะ มีคนมาชอบคุณมาปลื้มคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือว่าเป็นชาวกรกฎก็ได้ที่เขายังมองคุณอยู่ยังให้ความสนใจคุณอยู่นะคะ เป็นคนที่เคยรู้จักกันนั่นแหละนะคะ บางท่านก็ไม่ถึงขนาดแฟนเก่าก็เป็นคนที่เคยคุยเคยรู้จักกันที่เขายังให้ความสนอกสนใจคุณอยู่ แล้วก็ยังอยากที่จะคุยกับคุณอยู่นั่นเองนะคะ และเขาก็พร้อมที่จะ ยังไงล่ะ ให้คำปรึกษา พร้อมที่จะเป็นเพื่อนที่ดีกับคุณได้นะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ ช่วงนี้ชาวราศีกันย์ ใครเห็นก็ คนนี้สวยจัง คนนี้ดูดีจัง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่คุณนั้นกำแพงค่อนข้างที่จะสูงมาก ชอบเตะท่า ชอบ เก๊กเท่ อะไรอย่างนั้นหรือเปล่า มาดแมนเหลือเกินนะคะ ชาวราศีกันย์ที่เป็นผู้ชายนะ จะเป็นในลักษณะที่แบบ มั่นใจในตัวเองสูงมากนะคะ เตะท่าสูงมาก อะไรอย่างเงี้ย วางท่ากันเลยทีเดียว เท่ๆกันไปนะคะ ช่วงนี้สาวๆก็กรี๊ดตาม มาเป็นยังไงบ้าง เหมาะกับการเริ่มต้นคบหรือว่าคุยกับใครใหม่ๆไหม ช่วงนี้จะมีคนดีๆเข้ามาให้คุณได้พูดคุยบ้างไหมนะคะ ทำแต่งานนะ ช่วงนี้ ชาวราศีกันย์หลายท่านก็คือแบบว่าเรื่องความรักก็คือคุยได้แต่ไม่ถึงขั้นที่ว่าจะเอามาเป็นแฟนนะ หรือว่าคนที่คุณคุยอยู่เขาดูยังเฉยๆ ยัง เหมือนกับว่า ยังเป็นไปไม่ได้ไหม หรือว่าเขายังไม่ได้ตกลงปรงใจอะไรกับคุณ เขาดูเหมือนไม่ชอบคุณก็มีด้วยในบางท่านนะคะ คุณรู้สึกแบบนั้น เขาดูนิ่งๆ ดูเฉยๆ ดูเย็นชา ดูไม่กระตือรือร้นที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเราเลยนะคะ ก็จะรู้สึกเสียเซลล์กันไปนะคะ ช่วงนี้ในเดือนมิถุนายน คนโสดของเรายังไม่เหมาะกับการที่จะ จริงจังในเรื่องความรัก คุยได้ก็คุยไปนะคะ มีความสุขก็คุยกัน แต่ถ้า <laughs> โทษที เอาเหนือมาแล้วนะคะ แต่ถามว่า จะจริงจังได้ไหม สามดาบเกิดขึ้นนะคะ อะไรที่คุณตั้งใจมุ่งหวังไว้ก็ยังไม่สมดังปรารถนานะคะ ก็คุยกันเป็นเพื่อนได้นะ ไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวังนะคะ สำหรับท่านที่สถานะไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้างนะคะ พลังงานนี้เพิ่งจะอ่อยกัน เพิ่งจะจีบกันเนี่ยนะคะ อ่อยกันเป็นยังไง จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ในทิศทางที่ดีขึ้นไหม Judgment คู่กรรมของคุณนี่นา เจอคู่กรรมซะแล้ว โอ้ 8 ดาบ เป็นเด็กเนาะ เป็นเด็กกว่าคุณนะคะ หรือไม่ก็ความสัมพันธ์ของเรานั้นก็เหมือนกับว่าเด็กที่คุยกันไปคุยกันมานะคะ ไม่ชัดเจน แล้วก็ จะเลิกคุยไหมก็ยังไม่เลิกคุยก็ยังมีการที่จะทักทายกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ไม่เดินหน้าแล้วก็ไม่ถอยหลังประมาณนั้นดีกว่า ความไม่แน่ใจในซึ่งกันและกันก็ยังมีอยู่นั่นเองนะคะ ต่างคนต่างกลัวว่าจะหลอกกันไหมนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะ คุยกันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวถ้าอะไรจะชัดเจนนะคะ เดี๋ยว จะมีการ คุยแล้วเข้ากันได้ดีไหม บางทีเหมือนจะดีก็ดี บางทีนึกจะนิ่งก็นิ่ง จะเป็นอย่างนั้นนะคะ นิ่งๆทรงๆ ชาวราศีกันย์ด้วยกันก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นคือด้วยหัวใจของชาวราศีกันย์แล้วก็คนที่คุณคุยเนี่ยต่างคนต่างเคยเจ็บปวดมาก่อนนะคะ จะคุยกับใครต่อไปนี้เราจะต้องใช้เวลาดูเขานานๆ แล้วก็เป็นเพื่อนกันไปก่อน จะเป็นในลักษณะนั้นนะคะ ค่อยเป็นค่อยไป ก้าวไปอย่างช้าๆแต่มั่นคงนะคะ ดูนิสัยซึ่งกันและกัน คุณก็คิดแบบนี้ ซึ่งเขาก็ไม่ได้ต่างจากคุณนะคิดด้วยเช่นกันนะคะ อุปสรรคก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เอาละในเรื่องราวชาวราศีกันย์ที่คนโสดนะคะเนาะสรุปแล้วก็คือว่าคุยกันได้ก็ขอให้อยู่ในช่วงของการเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรนะคะ มีความสุขก็คุยกันไปแก้เหงาแก้เบื่อจะถามว่า คาดหวังได้ไหมอย่าพึ่งนะคะ ถ้าท่านคาดหวังคุณก็จะรับความผิดหวังคนที่คุณคุยนั้นเขายังไม่ได้ตอบสนองในเรื่องของความชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะ เขาและคุณยังอยู่ในช่วงของการที่เริ่มต้นใหม่ๆอยู่ในช่วงของการเรียนรู้ซึ่งกันและกันขอให้ค่อยๆเป็นค่อยไปนะคะ กลับมาโฟกัสที่ตัวเราเองทำตัวเราเองให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็คุณก็เหมือนกับว่ามีกำแพงให้กับเรื่องความรักค่อนข้างที่จะสูงด้วยเนาะ เอาล่ะนะคะ เดี๋ยวแม่หมอถามโชคลาภให้ดีกว่าลืมเลย งานเยอะภาระเยอะนะคะ เรื่องงานเนี่ย แต่ก็ไม่ใช่ว่า จะไม่ดีนะคะ ผ่านไปได้ อุปสรรคเกิดขึ้นมากมายแค่ไหน คุณก็จะสามารถเอาชนะด้วย อุปสรรคเหล่านั้นด้วยความสามารถของตัวคุณเองนะคะ อ่ะ โชคลาภเป็นยังไง ว้าว มีเงินก้อนหนึ่งนะคะ ที่คุณจะได้รับโชคลาภแน่ๆเลยนะคะ ลองไปเสี่ยงดวงกับคนที่เป็นเด็กดูนะคะ รุ่นน้องเด็กนี่แหละที่จะนำโชคลาภมาให้คุณนะคะ เนาะ แล้วก็โชคลาภอีกก้อนหนึ่งจะได้มาจากกับคนที่เราปลื้ม แล้วก็เขาดีกับเรา คนที่คอยสนับสนุนไม่ว่าจะเป็น แม่ก็ได้ เป็นผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ แม่ให้เงินมาก้อนหนึ่งขอเงินแม่อะไรอย่างนั้น ก็ได้นะคะ เอาล่ะนะคะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปที่แม่หมอทำนะคะ ก็กรุณากด Subscribe กดไลค์ กดติดตามด้วยนะ หรือสนใจที่จะเปิดดวงชะตากับแม่หมอโดยตรง ID ไลน์ของแม่หมออยู่ที่ใต้คลิปแล้วนั่นเองนะคะ ก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ ไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ